เช้ามาตื่นขึ้นมา พบแต่ความน่ายินดีครับ พบแต่ความโชคดี พบแต่ สิ่งที่สดใสและสวยงามครับ เช่นเดิมครับ กิจกรรมยามเช้าของพี่เลพอตื่นขึ้นมาปุ๊บก็จะมาดูต้นไม้รดน้ำต้นไม้โชคเก้าชั้น แล้ววันนี้มาสังเกตเห็น โชคเก้าชั้นเบบีนะครับ แต่ไม่ใช่ต้นนี้นะ แต่แค่ให้ดูไซส์ว่าไซส์เล็กๆแบบนี้เนี่ย ค่อนข้างเปราะบาง ก็จะมีบางต้นที่ยุบลงนะฮะ ยุบลงที่น่าจะเกิดปัญหาจากเชื้อราหรือว่าความชื้น ซึ่งบางครั้งเราคุมไม่ได้หรอกครับ คุมไม่ได้ ด้วยความที่พี่เลเป็นคนโคราชนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีจังหวะไหนอาจจะเป็นซาวด์แท็กนะฮะ เมื่อกี้บอกว่าคุมไม่ได้ดอกครับเนาะคำว่าดอกนะฮะคำว่าดอกของโคราชก็คืออาจจะคำว่าหลอกเนาะ มันคุมไม่ได้หรอกครับ <laughs> ก็ขำตัวเองอยู่เหมือนกันทีนี้ทำยังไงนี่ครับ สิ่งที่พี่เลใช้เป็นประจำก็คือเรื่องของจุลินทรีย์นะฮะ เนาะมีหลายยี่ห้อนะฮะ แต่พี่เลเลือกใช้ยี่ห้อนี้จุลินทรีย์ EM นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่พี่เลเลือกใช้ก็คือเรื่องของ จุลินทรีย์ไข่สังเคราะห์แสงก็ทำเองนั่นแหละครับ ผสมในปริมาณไม่ต้องเยอะกะเอานะฮะ นี่ก็ใส่บัวรดน้ำทำแบบนี้นะครับ ทำแบบนี้ก็ประมาณสักสัปดาห์ละครั้งอ่ะแล้วแต่ความขยันนะครับ เพื่อช่วยสร้างจุลินทรีย์ดีให้กับต้นไม้ ต้นไม้เราจะได้สวยสวยแบบปลอดสารพิษ พี่เลพยายามที่จะหลีกเลี่ยงในเรื่องของสารเคมีนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้ความคิดนี้มันจะอยู่กับพี่เลได้นานสักแค่ไหน อาจจะเป็นเพราะว่า ยังน้อยอยู่เนาะในอนาคตต่อไปทำเป็นธุรกิจโน่นนี่นั่น บางทีความคิดคนเรามันก็เปลี่ยน ความคิดคนเราเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนได้ เพียงแค่ว่า ต้องระลึกอยู่เสมอว่าไอ้การเปลี่ยนนั้น มันเปลี่ยนในด้านที่ดีหรือไม่ดีอะตอนนี้ ยังมองเรื่อง ความปลอดภัย ซึ่งก็ เข้าใจได้ว่ามันเป็นเรื่องที่ดี ก็ขอให้ความคิดนี้อยู่กับพี่เลไปนานๆนะครับ ความสวย ปลอดสารพิษ ตื่นมาพร้อมกับความหวังครับ ตื่นมาพร้อมกับความสุขใจ ตื่นมาพร้อมกับพลังใจ ถามว่าปัญหามันมีไหม จริงๆมันมีนะฮะ ปัญหามีกันทุกคน พี่เลเองก็มีปัญหา แต่เพียงแค่ว่า ไหนๆก็ อยากเสพความสุขในช่วงเริ่มต้น เนี่ย ดังนั้น ง่ายๆเลยครับ ใบใหม่แทงมาแบบเนี้ย นี่ก็เป็นความสุขของเราได้นะครับ เอาความสุขเล็กๆน้อยๆในแต่ละวัน มาเติมพลังเพื่อที่จะไปต่อครับ ความโชคดีมีอยู่เสมอนะครับ หามันให้เจอ หามันให้เจอ หาความสุขให้เจอนะฮะ ส่วนความทุกข์ก็ไม่ต้องซ่อนนะฮะ เพียงแค่อาจจะต้องจัดลำดับคิว ว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ ฉันขอมีความสุขก่อน <laughs> ฉันขอรู้สึกดีก่อน หลังจากนั้นค่อยพัก แล้วก็ไป ลุยไปเคลียร์กับปัญหา นะครับ แก้ปัญหาไปทีละเปราะ มันไม่ได้หายไปไหนฮะ มันยังอยู่กับเรานี่แหละ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ต้องโฟกัส กับปัญหาตลอดเวลาเนาะ เพราะว่าการโฟกัส การคิดมาก การเครียด ไม่ได้ทำให้ ปัญหาหายไปไหนนะครับ ซ้ำร้ายกับทำให้เรา รู้สึก พลังลดลง แทนที่จะสร้าง พลังกายพลังใจเพื่อที่จะเอาไปแก้ไขปัญหา คลิปวันนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะ นอกจาก ชวนเพื่อนๆลองหามุม ปรับเรื่องโฟกัสว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ย ความสุขกับเรื่องง่ายๆ ใกล้ตัว มันมีได้ มันมีได้ เอาพอประมาณ พอสุขแล้วเราก็ ฮึบ <laughs> เขาเรียกว่า กลั้นใจนะฮะ แล้วก็ ออกไปลุยนะฮะ ออกไปลุยปัญหา ออกไปลุย หน้าที่ที่เรามีอยู่ หวังว่าคลิปนี้นะฮะ คลิปนี้คงจะเป็น พลังกายแล้วก็พลังใจให้กับเพื่อนๆที่ ชื่นชอบต้นไม้นะฮะ ชื่นชอบต้นไม้ แล้วก็เอาเรื่องราวที่ใกล้ตัว เอาความหวังนะฮะ ความหวังที่จะได้เห็นไม้เติบโต นะฮะ ความหวังแม้กระทั่ง ใบใหม่ที่เขาผลิดอกออกผลมา ให้สมกับการรอคอย เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ